สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวพฤษภนะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆชาวพฤษภคนมีคู่คู่กรณีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีคนคุยประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คนโสดสนิทไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเช่นเคยค่ะ การทำนายในครั้งนี้นะคะ เราจะใช้ไพ่ทาโร่ Oracle นะคะ และโหราศาสตร์ไทยในการทำนายนะคะ เป็นการทำนายรวมเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้ แม่หมอหยิบไพ่บางส่วนขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของพลังงานภาพรวมเช่นเคยนะคะ จาก Oracle ว่าเดือนนี้ตุลาคม ลัคนาราศีพฤษภของเรานะคะ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกมาเลยนะคะ Nine House Exploration นะคะ Nine House ก็คือบ้านที่เก้านะคะ หรือภพเรือนที่เก้า ภพเรือนที่เก้าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวข้องกับการขยับขยายในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ การศึกษา explore คือการเปิดเนาะ การเปิดการค้นหานะคะ สิ่งใหม่ๆ ซึ่งณตอนนี้ดาวเสาร์นะคะ เขาเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณ ตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ ก็คือการงานนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ชาวพฤษภก็ยังคงอยู่ในช่วงของการ เอ่อบางคนอาจจะมีการเรียนเรียนใหม่ เรียนเรื่องใหม่ศึกษาศาสตร์ใหม่ๆนะคะ บางคน เอ่ออาจจะมีการทำงานนะคะที่ค่อนข้างที่จะทำให้คุณนั้นมีชื่อเสียง แต่มันก็เป็นงานใหญ่เนาะนะคะ ไพ่ใบต่อมาค่ะ Ten House ก็คือภพเรือนที่สิบนั่นเองนะคะ เกี่ยวข้องกันเลย nine nine นะคะ เจ้าเรือนที่เจ้าเรือนที่เก้า โคจรไปอยู่บ้านที่สิบนะคะ บ้านสิบก็คือเรื่องเกี่ยวกับ status ทางสังคมนะคะ ดาวอะไรก็ตามโคจรเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะคะ จะเป็นภพเรือนที่ทุกคนมองเห็นเรานะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีดาวเสาร์นะคะ คือ Saturn เข้าเป็นเกษตราธิบดีนะคะ เออแม้ว่าบ้านของเขาจะเป็นราหูนะคะ แต่ราหูกับเสาร์เขาก็เป็นดาวมิตรกันเนาะนะคะ เปรียบประหนึ่งว่าเป็นเป็นเพื่อนกันนะคะเอ่อ Ten House ก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับกรรมะหน้าที่การงานนะคะ ในตอนนี้เอ่อเดือนตุลาคมเนี่ยอาทิตย์ยกออกจากการเล็งกับดาวเสาร์แล้วเนาะนะคะ ทีนี้เขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนมุมนะคะ เปลี่ยนมุมไปเล็งกับดาวพระราหูแทนนะคะ เอ่อทีนี้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานเนี่ย พออาทิตย์เล็งกับราหูนะคะ ถามว่ามันดีไหมนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าเรือนการงานของคุณไปอยู่ในเรือนลาภะ อาทิตย์ของคุณมาจากไหนมาจากพันธุพันธุปุตตะนะคะกัมมะลาภะเล็งกัน เอ่อแม่หมอมองว่ามันจะเป็นจุดที่ตัวของคุณเองนั้นเนี่ย อาจจะต้องเอ่อทำอะไรในสิ่งที่มันถูกต้องเนาะอาทิตย์กับราหูเล็งกัน เพราะไม่งั้นความจริงมันจะเปิดเผยนะคะ มันจะเป็นเหมือนในเรื่องเกี่ยวกับความจริงเปิดเผย มันจะเป็นอะไรที่แบบทำให้สิ่งที่เราทำมานั้นน่ะถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดีเนาะนะคะ เออมันก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบนะคะ ประมาณนั้น แต่ถ้าเราทำดีนะคะ ก็จะทำให้คุณนั้นสามารถผ่านไปได้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไร Fellow Traveler ค่ะ Support is all around you ตอนนี้คุณมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ เพื่อนชาวพฤษภมีคนคอยให้กำลังใจ บางคนตอนนี้ เอ่ออยู่ในโลกออนไลน์นะคะ หันผันตัวมาทำงานออนไลน์ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริม อาชีพที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ ทั้งงานประจำเนาะ บางคนอาจจะเปลี่ยนงานมาทำธุรกิจส่วนตัวเลยอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ทำทั้งงานประจำแล้วก็ทำอาชีพเสริมด้วยตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ ที่มันมีดาวไปกองในเรือนปุตตะ ปุตตะ แล้วก็มันก็เล็งไปที่ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณในเรือนลาภะ ในขณะที่ดาวลาภะทับตัว คือมันจะเป็น feel นี้อารมณ์ประมาณว่าคุณอาจจะมีผู้ติดตามใหม่ <laughs> คุณจะมีผู้ติดตามใหม่ คุณจะมีผู้สนับสนุนใหม่ หรืองานที่คุณทำในช่วงที่ผ่านมา คุณได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ แล้วมันเกิดก่อเกิดชื่อเสียงความสำเร็จอะไรบางอย่างในตัวของคุณ มันทำให้คุณมีผู้ติดตามเยอะขึ้นนะคะ มันทำให้คุณมีผู้สนับสนุนมากขึ้น ทีนี้ เอ่อ สิ่งที่แม่หมอจะสื่อก็คือว่าในเดือนนี้นะคะ พอเปิดเดือนมาเนี่ยเป็นช่วงที่ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยขยับออกจากเรือนปุตตะนะคะ ที่ได้มาตรฐานน้อยนิดเนาะนะคะ เป็นนิดอ่อนกำลังตอนนี้เราเข้มแข็งแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วนะ ในเรือนอริ ฟังแล้วก็จะรู้สึกว่า โหแม่หมอออกจากเรือนปุตตะแล้วเข้าเรือนอริอริอ่ะสำหรับชาวพฤษภอะค่ะที่เป็นราศีปัสสาวะเนาะราศีสัตว์สีเท้าเนี่ยเป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะ ในทางโหราศาสตร์ไทยเขาเรียกว่าอุดมปัสสาวะเกณฑ์จร บ่งบอกถึงความเป็นอริเนาะดาวประจำตัวเข้าอริแต่ดาวเจ้าเรือนอริก็คือดาวศุกร์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแสดงว่าอริมันเป็นเกษตรอริมั่นคงอริคืองานค่ะไพ่ที่แม่หมอหยิบขึ้นมานะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ประจำตัวของคุณคือไพ่แปดเหรียญแปดเหรียญบ่งบอกถึงความมั่นคงนะคะ แสดงว่าในช่วงที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมา บางคนอาจจะ ได้พักผ่อน บางคนอาจจะลงพักร้อน บางคนอาจจะลง vacation บางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาของการเอ่อเขาเรียกอะไร เวลาดาวประจำตัวเป็นนิดเนี่ยจะหนอยจะเหนื่อยเนาะ จะนอยบางทีอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆไม่ค่อยอยากทำอะไรนะคะ แต่ตอนนี้จะเริ่มมีพละกำลังมากขึ้นที่จะลุกขึ้นมาเพื่อทำในสิ่งที่คุณอาจจะ plan ไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วก็ได้นะคะ อ่ะดาวศุกร์เมื่อเป็นเกษตรดาวศุกร์ยังเป็นตัวแทนของความรักเนาะนะคะ แล้วก็การเงินด้วยดูสินะคะไพ่แปดเหรียญก็ต้องบอกเลยว่ามันดีนะ มันดี <laughs> มันดีนะคะในเรื่องของดาวศุกร์ที่กลับมาตรงนี้นะคะ ไม่โดนราหูเล็งแล้วเนาะนะคะ ไม่โดนราหูเล็ง แล้วก็ได้อุดมเกณฑ์นะคะ ทีนี้ เอ่ ในส่วนของความรักนะคะ มีไพ่ห้าดาบ มีไพ่หกไม้เท้า มีไพ่สิบถ้วย แล้วก็ Temperance Temperance คือดาวพฤหัสบดีตอนนี้ทับลัคนาคุณอยู่นะคะ ส่วนวันที่ช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ วันที่หกและวันที่เก้าตุลาจะมีดาวพุธขยับมาร่วมดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ ดาวพุธกับดาวศุกร์ในเรือนอริ ส่วนพระเกศที่อยู่ในเรือนมรณะจะออกมาแล้วนะคะเนาะ จะออกมาจากเรือนมรณะแล้วก็มาเล็งที่ลัคนาคุณ เอาล่ะ จุดนี้ทำไมต้องไล่ดาวก่อน เพราะมันมี มันเป็นเดือน มันเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะเพื่อนๆ เดือนตุลาคมเพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเนาะนะคะ ทีนี้ของเราเนี่ยพอพระเกตมาเล็งนะคะ ดาวบุญดาวกุศลดาวบุญที่หลบมุมเข้าไปอยู่ในเรือนของการเปลี่ยนแปลงนั้นออกมาแล้วเนาะ มันเล็งไปที่ลัคนาคุณก็ต้องบอกเลยว่า เอ่อ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเรามองนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหา ห้าดาบ คู่ครองของคุณคือดาวอังคารนะคะเขาอยู่ในเรือนการเงินของคุณมาสักพักแล้วนะคะ เดี๋ยวประมาณช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ เขาจะย้ายออกจากเรือนการเงินแล้วโคจรเป็นนิด เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าคนรักของคุณในช่วงที่ผ่านมา บางคนอาจจะมีการทะเลาะกัน บางคนอาจจะมีการทะเลาะกันในเรื่องเกี่ยวข้องกับเงินก็ได้นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับเงิน เอ่อ ในเรื่องเกี่ยวกับทัศนีของการใช้เงินนะคะ ถ้าเราอ่านที่สองตัวของเขาเนี่ย เอ่อเข้าสู่เรือนมรณะนะคะเนาะในช่วงที่ผ่านมาเนาะมรณะคือการเงิน เพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาไปหาเงิน บางคนบางคนคนรักของคุณอาจจะอยู่ไกลเดินทางไกลเดินทางกลับไปทำงานที่บ้านไปอยู่กับครอบครัวของเขาไปทำธุรกิจกับครอบครัวของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็แปลว่า ตัวของเขาอาจจะเดินทางไปหาเงินเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างถิ่นต่างแดน มันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นเกิดสะดุดนะคะ มีไพ่ห้าดาบสื่อไพ่ห้าดาบเนี่ยตรงตัวคือเรื่องเกี่ยวกับการ การทะเลาะเบาะแว้งเนาะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สาม หก เก้า ช่วงเดือนที่แล้วอะดาวมันฉากกันคุยกันแล้วมันไม่ค่อยเข้าใจกัน นะคะ เวลาคุยก็คุยนะแต่คุยน้อยคุยกันสองสามคำหรือไม่พอคุยกันไปสักพักก็จะเริ่มหงุดหงิดใส่กันแล้วอะไรประมาณนี้เนาะก็เป็นไปได้นะคะขอขยายไพ่ห้าดาวหน่อยค่ะเรื่องอะไรเอ่ย ก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนั่นแหละนะคะบางคนจะทะเลาะกันเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับความหึงหวงเรื่องเกี่ยวกับความรักเรื่องเกี่ยวกับที่ว่าอ่า เนี่ยต่างคนต่างแบบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่ค่อยคุยกันความสัมพันธ์เปรียบเสมือน เปรียบเสมือนผู้ถือศีลคือมันไม่มีความหวือหวาอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะอันนี้บางคู่บางคน คือดาวประจำตัวเราเป็นนิดอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าเราอยากจะทำกิจกรรมสนุกสนานเราอยากเราบางคนแบบคลิปนี้เป็นคลิปของคนมีคู่เนาะ แต่เราเราเป็นนิดก็จริงแต่ว่าเราอยู่ในเรือนที่ดีค่ะเพื่อนๆเรือนปุตตะมันเป็นเรือนของความสุข นะคะ เออ แต่ตัวเราอ่ะอ่อนกำลัง แต่ทีเนี้ยเดือนที่แล้วมันฉากกันไง มันฉากยังไงก็คือฉาก ฉากมันคือความ มันคืออุปสรรคเพื่อนๆ มันคือมันมันไม่ง่าย ดาวมันเจอกันแต่มันไม่ง่าย มันต้องลุย มันต้องฝ่าฟันถูกป่ะเห็นไหม พอห้าดาบมาแสดงว่าโอเค ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็ได้ แต่ยังนึกถึงกันยังคิดถึงกันอยู่นะคะ เออบางคู่บางคนอาจจะมีการแบบ เออไม่ค่อยได้คุยแล้วก็รู้สึกว่าหวาดระแวงนะคะว่า เออเขาจะมีใครไหมอยู่ห่างไกลกันอะไรแบบนี้บางคู่บางคนก็คืองอนกันนะคะประมาณเนี้ย อืม ทีนี้แต่เราเห็น energy ของการปรับจูนกันอยู่นะคะ Temperance เนี่ย ปรับจูน ปรับจุด ปรับจูนกันอยู่ เอ่อ เราไปดูพลังงานในฝั่งของเขากันนะคะ ในฝั่งของเขามีไพ่สี่ดาบนะคะ มีอัศวินถือดาบ มี The Tower มีสี่ถ้วย แล้วก็ Queen ถือถ้วยค่ะ เขาค่อนข้างเหนื่อยเนาะนะคะ อาจจะเหนื่อยจากการหาเงินก็ได้นะคะ หรือว่าการลุยกัน มันเหมือนมันจะมีเหตุพลิกผันนะคะ อาจจะมีเหตุพลิกผันเปลี่ยนแปลงแล้วแน่นอนไม่ได้นะคะ ในสถานการณ์ของเขาที่ดาวมฤตยูเนี่ย ตอนนี้กุมลัคนาคุณใช่ไหม ชิ่งสองคือเล็งลัคนาเขา ดีมีดาวพฤหัสเข้ามาช่วยนะคะ Temperance คือไพ่ของดาวพฤหัส เอ่อ เข้ามาช่วยทำให้เกิดความสุขุมรอบคอบมากยิ่งขึ้น แต่ดาวมฤตยูก็สามารถที่จะทำให้เกิดการพลิกผันเอาแน่นอนไม่ได้ ได้ตลอดเวลานะนะคะ แล้วแต่อารมณ์เขา เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าตัวของเขาเนี่ยบางทีช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเดือนนะคะ โดยเฉพาะประมาณปลายเดือน ดาวประจำตัวเขาจะเดินหน้านะคะ เข้าสู่เรือนสหัสชะแต่เป็นนิจ จะเหมือนคุณในเดือนที่แล้วนะคะ เดือนนี้ปลายเดือนจะเป็นเขาแทนที่ energy เขาจะ soft ลง drop ลงนะคะ เเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูว่าจะเป็นช่วงที่เขาลุยนะคะ แล้วก็ เเป็นช่วงที่ตัวเขาอ่ะจะอยากอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองละนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่บางคู่บางคนอาจจะไปไปมามารักรักเลิกเลิกมามาหายหายนะคะ คุยบ้างไม่คุยบ้างคุยกันเลยสักพักทะเลาะกันถล่มกันตึกถล่มอย่างเงี้ยค่ะ ตัวของเขาก็รู้สึกเซ็งเหมือนกันนะคะสี่ถ้วย อืม อาจจะรู้สึกเซ็งรู้สึกน้อยรู้สึกเบื่อเบื่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้ ชิ่งสองดาวประจำตัวเขาเข้าเรือนมรณะของเขา มรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ แปลว่าทางไกล แปลว่าการต่อสู้การแข่งขันนะคะ เอ่อ แปลว่า กระเป๋าสตางค์ของคู่ครองเนาะ อ่ะ ก็แปลว่าเขาไปหาเงินนะคะ เขาไป เขาไปไกล เขาอยู่ต่างถิ่น ถ้าบางคู่บางคนที่เขาอยู่ต่างถิ่น เวลาคุยกันแล้วทะเลาะกันมันทำให้เขารู้สึก เออ ไม่โอเคนะคะ ประมาณนั้น อืม อัศวินดาบ แต่ แต่ในการที่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีการคุยและพยายามที่จะปรับความเข้าใจกัน Wheel of Fortune หมายถึงว่าการที่ ทะเลาะแต่เพื่อที่จะอยาก ถ้าบางคู่บางคนทะเลาะกัน มันจะเป็น energy ประมาณว่าทะเลาะแต่เพื่อที่ต้องการ clarify ต้องการที่จะให้คุย ต้องการที่จะให้พูดให้สื่อสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ให้พูดให้สื่อสารให้ปรับความเข้าใจกันนะคะ ประมาณนั้น ไม่ใช่เพื่อที่จะชนะเอาชนะคัดค้านกัน เพื่อให้มีฝ่ายใดชนะแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย อย่างนั้นไม่ใช่นะคะ เออ เพราะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดี คือแบบอยากให้เข้าใจ อยากให้ เหมือนแบบอยากให้เข้าใจในสิ่งที่เขาทำอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนั้น อืม ทีนี้เรามาดูกันนะคะในฝั่งของคุณล่ะคะ คุณรู้สึกอย่างไร คอมเมนต์มาแชร์กันก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแม่หมอก็ลัคนาพฤษภเนาะ เดือนที่เดือนที่แล้วค่ะ ที่แบบเหมือนเดือนนี้คลิปจะมาช้าแล้วแม่หมออัดคลิปวันนี้ สิบเจ็ด September ก็เป็นช่วงที่แม่หมอเพิ่งจะมีแรงขึ้นมานิดนึงนะคะ ว่าก่อนหน้านั้นนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยก็คือรู้สึกแบบ เพลียนะคะ แล้วก็เหมือนจะไม่ค่อยสบาย อืม เพลียมากนะคะ ประมาณนั้นไม่ค่อยมีแรงนะคะ จะบอกว่าป่วยก็ได้นะ โอ้ แต่แบบเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรอ่ะ เออ แต่แบบ แต่เราปวดตัวอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ มันจะเป็นที่แบบปวดตัวอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะ มาค่ะ ในฝั่งของคุณนะคะ คุณมีหนึ่งเหรียญ The Lovers King ถือไม้ สี่ดาบ แล้วก็สองไม้เท้า เขามีสี่ดาบ คุณก็มีสี่ดาบ แสดงว่านี้จี้เนี่ย คุณก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ คุณเหนื่อยกับเรื่องที่ เรื่องอะไรอะ เรื่องความ เรื่องที่ มันอาจจะเป็นเรื่อง เรื่องความรักนั่นแหละนะคะ เรื่องความรัก บางคนอาจจะมีการ พยายามนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ที่มันดูห่างไกลกัน ให้ความสัมพันธ์ที่มันดูห่างไกล ดูเหงาเหงา หรือว่าเรื่องที่ทะเลาะกันเนี่ย เหมือนกับตัวของคุณเองพยายามที่จะลุยแล้วก็แก้ไขมันเนาะ เออ บางคนอาจจะทำงานหนักนะคะ ช่วงเวลานี้คุณก็เหนื่อยนะคะ แปดเหรียญ คุณก็พยายามทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดประมาณนี้ ความสัมพันธ์นี้มันมีค่าต่อใจคุณนะคะ หนึ่งเหรียญ เป็นความสัมพันธ์ที่บางคนอาจจะลงทุนทำงานร่วมกันก็ได้ บางคนอาจจะแบบ เขาเรียกอะไรอะทำธุรกิจร่วมกันอะไรประมาณนี้ค่ะหนึ่งเหรียญคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีค่ามากๆนะคะเหรียญคือค่าเนาะคือคุณค่าคุณค่าทางจิตใจนะคะ lovers เขาคือคนที่คุณรักนะคะ คุณรักมากๆนะคะแล้วก็ บางคนต่อให้เจอกับปัญหาอะไรนะคะมันก็เป็นสิ่งที่คุณจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอะคุณจะพยายามฟันฝ่าแล้วก็ฝ่าฟันมันนะคะอืม แม้ว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะถ้าอยู่ห่างไกลกันนะคะคุณจะรู้สึกว่ามันมีความเหงาแหละนะคะอืมในความเหงา ในความเหงาในความห่างไกลมันก็ทำให้เราคิดถึงนะคะ The Lover เป็นไพ่ที่ดีนะคะเก้าเหรียญ คุณคอยสืบคอยส่องเขาแหละนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของคุณเองมองว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่คบกันคุยกันมานานความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีค่าต่อคุณคุณจะไม่อยากให้หลุดมือไปไหนหรอกนะคะบางคน plan ที่จะแต่งงแต่งงานกันแล้วก็เป็นไปได้นะคะ อ๋อซึ่งมันเป็น energy ของคนที่พร้อมคุณพร้อมที่คุณจะลุยแล้วฝ่าฟันในเดือนนี้ energy strength มาเลยดาวประจำตัวเข้มแข็งในเรือนอรินะคะเป็นเกษตราธิบดีและอุดมเกณฑ์ปัสสาวะจรบ่งบอกว่าตัวของคุณเนี่ย จะไม่กลัวกับปัญหาเมื่อตนุรักษ์เข้าสู่เรือนอริแปลว่าเราวิ่งไป เราวิ่งไปหาปัญหา เราไม่กลัวปัญหาเราเอาตัวเราวิ่งเข้าไปหาปัญหาเข้าไปแก้ปัญหานะคะประมาณนั้นเห็นไหมลุยนะคะลุยฝ่าฟันมีปัญหาอะไรในเดือนนี้คุณจะพยายามพูดคุยปรับจูนกันทีนี้ พอเปิดเดือนมาใช่ไหมคะจนถึงประมาณ วันที่สิบเจ็ดเลย ดาวประจำตัวคุณและคู่ครองของคุณนะคะจะทำมุมสาม หก เก้า สิบสองตรีโกณถึงกันตรีโกณคือมุมที่ดีเป็นมุมที่ดาวเขาเข้าใจกันเป็นดาวเป็นมุมที่เขาจะ support ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะแสดงว่า energy ของคุณและคู่ครองของคุณเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าตัวของคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มีค่าคุณจะไม่ปล่อยให้มันหลุดมือ ไม่ว่าจะเจอกับอะไรปัญหาที่อาจจะเคย pending คุณอาจจะเคยแบบทิ้งมันเอาไว้ เพราะว่าตัวคุณเองก็เหนื่อยเขาเหนื่อยสี่ดาบคุณก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้ คุณจะลุกขึ้นมาแล้วก็หยิบมันขึ้นมาแก้ไขประมาณนั้นนะคะ ขอดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณหน่อยค่ะ โอเค มีพลังงานของ Queen of Wands Queen of Pentacles Judgment Queen of Cups and Knight of Wands ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาอยู่ในพื้นที่ของตัวเขาค่ะ ตัวเขากำลังคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ และหากอยู่ไกลนะคะ ตัวเขาอยากเดินทางกลับมาเจอคุณ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ อยู่ในอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นตั้งตา ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเนาะ ทำงานทำเงินนะคะ สามเหรียญ ทำงานทำเงินแล้วก็ตอนนี้เริ่ม เริ่มที่จะแบบโหดีมากเลย คือดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีนะคะ ส่วนใหญ่ในเดือนธันวา เอ่อ ในเดือนตุลาคมเนี่ย จะได้ตำแหน่งเกษตรเนาะ ดาวศุกร์คือตัวแทนของการเงินอะ การเงินของทุกคนอาจจะดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมาอยู่แล้วนะคะ อันนี้ in general นะคะ ภาพรวม ทีนี้ในเรื่องของเขาเนี่ย เนื่องจากเขาเนี่ยไปสถิตอยู่ที่เรือนการเงินมาสักพักแล้วนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่ตัวเขาเนี่ย อะ เก็บเงินเก็บทอง สร้างเงินสร้างทองนะ นะคะ แล้วก็บางคนถ้าเขาไปทำงานต่างประเทศเนาะ หรืออยู่ต่างจังหวัด เขาก็อยากจะเดินทางกลับมาหาคุณอะนะคะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณใจจะขาดแล้วนะคะ สองดาบ อืม บางคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่า เออ แบบ อ่ะ มาคุย มาปรับความเข้าใจกันนะ เนี่ย ที่ทะเลาะกันเนี่ย อาจจะอยากกลับมาคุยนะคะ มาปรับความเข้าใจกันก็เป็นไปได้นะคะ ขอดูพลังงานเอาคำหน่อยค่ะ พออยู่ไกลมันก็เหงาเนาะ มันก็คิดถึงนะคะ ดูสิ มีแต่ไพ่เงินเนาะ ไพ่งานนะคะ สร้างเงินสร้างงาน สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเอง Queen of Pentacles ค่ะ ขอดู outcome นะคะ มีพลังงานของ Queen of Pentacles The Hierophant Four of Swords Six of Swords and Page of Swords พอครึ่งเดือนหลังนะคะ วันที่ สิบหก ตุลา ดาวประจำตัวของคุณจะโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนินะคะ เรือนคู่ครองคนรักไปร่วมกับเกต ถัดจากนั้นอีกหนึ่งวัน ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุนะคะ จะออกจากเรือนปุตตะเข้ามาสู่เรือนอริ นะคะ หนึ่งสี่ ก็จะไปเจอกันเนาะในเรือนอริ อริแปลว่าหนี้สิน แปลว่าการเซ็นสัญญานะคะ แปลว่างานใช่ไหม ส่วนดาวศุกร์เนี่ยไปเป็นประนะคะ แล้วก็เป็นพินทุบาทด้วยนะ เอ่อ ไปร่วมกับดาวพระเกต พระเกศเขาก็เป็นดาวกระตุ้นเนาะ ก็จะกระตุ้นในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเรื่องกับความรักนะคะ แล้วก็ตัวตนของคุณในเรือนคู่ครองคนรัก เล็งกับพฤหัสคู่ทรัพย์คู่โชค เอาจริงๆคือสำหรับแม่หมอนะคะ เอ่อ แม่หมอมองว่า อ่ะ ขยับอีกให้จบ ดาวอังคารหลังจากนั้นวันที่สิบเก้าขยับลงมานะคะ เข้าสู่สหัชชะ หก เก้า สิบสอง ก็ยังคงตรีโกณถึงกันและกันอยู่ดี มุมตรีโกณนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาถึงกันในเรือนสหัชชะแล้วก็ปัตตานิ แม่หมอมองว่ามีโอกาส มีโอกาสนะคะที่จะได้ เนี่ย มีโอกาสที่จะได้ ถ้าเขาอยู่ไกลเนาะ มีโอกาสที่เขาจะเดินทางนะคะ กลับมาพูดมาคุยกัน เก้าดาบ สิ่งที่เครียด สิ่งที่เป็นปัญหานะคะ Nine of Wands สิ่งที่มันยังค้างคากัน ค้างคาใจกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดมาคุยมาปรับความเข้าใจแล้วเริ่มต้นใหม่ ตัวคุณเป็นประ เอ่อ เป็นพินทุบาท หมายความว่าเขาก็เป็นนิดด้วย ต่างคนต่าง soft ลงแล้วไง energy มัน soft สำหรับแม่หมอมองแบบนี้ เพราะว่าเป็นมุมที่ดาวเอ่อทำมุมตรีโกณถึงกัน เขาเป็นนิดคุณเป็นประ get ไหม อ่า แต่มันก็ยังทำมุมที่ดี support กัน แสดงว่าต่างคนต่างอาจจะอ่อนๆให้กันละ ยอมให้กันละ พอหลังสิบเก้าตุลาเขาเข้าสู่สหัชชะใช่ไหมคะ คือการเดินทาง ก็เดินทางมาหาไง <laughs> สหัชชะคือการเดินทางระยะใกล้ ชิ่งสองแปลว่าเขาเข้าสุภะ สุภะก็คือถ้าเขาอยู่ไกล เขาก็คือเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมา อะไรประมาณนี้ นึกออกไหมคะ เออ หรือว่าเดินทางไกลอะค่ะ ถ้าเขาอยู่ไกลเนาะ เขาก็จะเดินทางมาเนี่ย เพราะว่ามันคือการเริ่มต้นใหม่ มันคือการพูดคุยกันในปัญหาประเด็นที่มันคาราคาซัง แล้วมันเป็น energy ที่สำหรับมองว่าดาวสี่หกเนี้ยนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ดาวพระพุธเจ้าเรือนปุตตะ ที่แปลว่าความรักครั้งใหม่นะคะ ปุตตะ และก็การเงินออกจากเรือนอริละ เข้ามากุมร่วมกับดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ ก็จะเป็น สี่ หก เก้า เนาะ เล็งลัคนาคุณ เล็งไปที่ดาวพฤหัสและดาวมฤตยู ที่เป็น เขาเป็นคู่ support กันหมดเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น สี่ หก เล็งรัก เอาล่ะ ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นเพื่อนๆค่ะ ตรีโกณถึงอังคารนะคะ เจ้าเรือนปัตตานีแม่หมอเลยมองว่า คุณอาจจะมีโอกาส ที่เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ คนไกลอาจจะมีการเดินทางกลับมาหา มาพูดมาคุยกันนะคะไอ้ประเด็นที่มันเป็นความคาราคาซัง คุณอาจจะเดินออกจากปัญหาบางอย่างที่คุณเก็บมานานแล้ว คุณไม่อยากจะเก็บแล้ว หรือบางคนอาจจะแก้เสร็จตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนึกออกไหมคะ อ่า ตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกอ่ะ คุณอาจจะแก้เสร็จแล้ว เพราะคุณเข้าไปอยู่ในเรือนเนี้ย ถึงวันที่ สิบหก ตุลา นะคะเออพอเราออกมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะอ่อนกำลังเนาะเพราะว่าเราแบบแก้ปัญหาแม่หมอเลยมองว่ามันจะเป็นช่วงที่คุณจะได้แก้ปัญหานะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรก เพราะครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะเป็นช่วงที่ energy soft ลงทั้งคู่ แล้วเราจะแบบเริ่มคุยกันดีขึ้น เริ่มปรับความเข้าใจกันนะเพื่อนๆนะคะสำหรับหมอมองแบบนี้ อืมนะคะ The Fool แล้วคุณจะมีความสุขสนุกสนาน ดาวปุตตา ดาวความรัก ปุตตาแปลว่าความรักครั้งใหม่ แต่เป็นคลิปคลิปคนมีคู่ไม่ได้แปลว่าเราจะมีความรักครั้งใหม่ แต่ปุตตามันก็คือความรักนะคะเออเราก็จะรู้สึกว่า เราเราอยากเหมือนเหมือนเราอาจจะทิ้ง ทิ้งเรื่องราวในอดีตอะค่ะเพื่อนๆ คือประเด็นปัญหาอะไรที่มันแบบทำให้เราเครียดคิดมาก คุณจะหันหน้ามาคุยกันนะคะ หันหน้ามาคุยกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็เหมือนแบบ เอ้ย อันนี้มันไม่ work อะก็ลองคุยกันนะคะ อันนี้ประเด็นนี้มันไม่ work สิ่งนี้มันไม่ work บางคนอาจจะคุยเรื่องการเงิน และเพื่อนๆบางคู่บางคนอาจจะมีโอกาสนะคะ ที่จะเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันด้วยก็เป็นไปได้นะคะ เดือนตุลา เป็นช่วงเดือนที่สำหรับเพื่อนๆคู่ไหนนะคะ ที่มีลูกด้วยกันเนาะ <laughs> เดือนตุลาเป็นปิดเทอมเล็กใช่ไหมคะ เนี่ยก็จะมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวอ่ะ เพราะว่าเขาเข้าสหัสชาที่แปลว่าการเดินทางนะคะ อืม มีโอกาสนะคะ มีโอกาสได้ได้ไปทำกิจกรรม เพราะปุตตะก็แปลว่าลูกด้วยเนาะสำหรับคนที่มีลูกด้วยกันนะคะ เนี่ยลูกก็คืออยู่กับเราเนาะนะคะ อยู่กับดาวศุกร์นะคะ ส่วนเขาเนี่ยตรีโกณเรือนสหัสชาอย่างเงี้ยก็คืออาจจะแบบมารับพาไปเที่ยว หรือว่ากลับมาบ้านนะคะ มาเจอกันมาเจอกับลูกแล้วพาเราไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะพระพระเกตจะกระตุ้นเนาะกระตุ้น กระตุกกระตุ้นแบบ อ่ะ คุณจะมี sense ข้อที่หนึ่งเมื่อพระเกตมาเล็งลัคนาคุณนะคะ คุณจะมี sense คุณจะแบบ คุณจะรู้เลยว่าเหตุการณ์นี้คุณควรจะทำอะไรไม่ควรทำอะไร เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่ามันเป็นจุดที่ดีนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับชาวพฤษภในเดือนตุลาคมนะคะ ก็ขอให้ enjoy your life นะคะ Queen ถือเหรียญค่ะ การเงินดาวพุธ ดาวการเงินจะกลับมาดีขึ้นนะคะ เมื่อเล็งลัคนาคุณก็คือประมาณนั่นแหละค่ะ ตั้งแต่กลางเดือนหลังเป็นต้นไปนะคะ พูดให้เข้าใจง่าย เพราะบางท่านมีคอมเมนต์ว่าแม่หมอแม่หมออาจจะเล่าดาวเยอะนะคะแม่หมอจะลองปรับและสรุปนะขมวดให้ฟังเข้าใจง่ายว่าช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่การเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ แม้ว่ามันจะเป็นประนะคะ แต่ว่ามันก็เล็งลัคนา แล้วก็มีพระเกตคอย support นะคะ คือมันเป็นมุมที่มันมีดาวคอยช่วยอยู่อะแม่หมอมองแบบนี้นะคะ คือทำมุมถึงกัน อืม ประมาณนั้น ตรีโกณธาตุน้ำมาก็จะมาแบบสายน้ำเนาะเพราะเขาจะทำมุมตรีโกณธาตุน้ำนะคะ ก็จะแบบมาแบบเรื่อยๆเรียงๆนะคะ มาพอคือมาให้เราได้ใช้ อะไรประมาณนั้น นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวพฤษภคนมีคู่ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความไม่ดีต่อใจแม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่คือการทำนายรวมค่ะ หากเพื่อนชื่นชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ ท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะรายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะ มีโปรโมชั่นประจำเดือนนะคะ ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอด้านบนด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ